สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมที่เป็นฟอร์มกออย่างเช่นบอนสีพญาพานทองนะครับที่เป็น กัดสีแดงๆนะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมวันนี้นะครับ มีมาแบ่งอยู่2กระถางนะครับผม แล้วก็สำหรับบอนสี อื่นๆนั้นนะครับผมก็จะมีบอนสีชายชนนะครับผม มีบอนสีฮกหลงนะครับที่ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะครับผมกัดสีชมพูนะครับผม เอาเป็นว่า เดี๋ยวมาดู รายละเอียดกันในคลิปเลยนะครับผมทุกท่านว่า อยากได้กระถางไหนนะครับผมค่อยติดต่อมาได้ที่ 0825698645 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ ราคาแบบ บ่แพงมากนักก่อนนะครับผมอย่างเช่นกอนี้นะครับผม สำหรับท่านใดเนี่ยครับผมอยากได้บอนสีกวนอิมที่เป็นฟอร์มกอ ราคาที่บ่แพงมากนักแต่ว่าได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผม ได้ประมาณ10กว่าต้นเลยนะครับผม ใบดกดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่ชอบราคาไม่แพงมากนักนะครับผม จำนวนต้นของเขามีประมาณ10กว่าต้นนะครับประมาณ 14-15 ต้นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ราคาพิเศษอยู่ที่350รวมส่งนะครับผมทุกท่านเพราะว่า ให้ทุกท่านนั้นได้ไปเลี้ยงไปปลูกในราคาที่บ่แพงมากนักนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็น เนื่องจากสีขาวนี้นะครับผมเป็นสื่อ ของความบริสุทธิ์นะครับผมทุกท่านเป็น สื่อความหมายได้ดีนะครับผมสำหรับบอนสีตัวนี้นะครับผมเป็นบอนที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับผมและก็ เป็นบอนที่ ปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ดีนั่นเองนะครับ ส่วนท่านใดอยากได้บอนสีฮกหลงนะครับที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับผมเอากอนี้ไปแล้วกันนะครับผมอันนี้เป็นต้นที่ไล่กัดสีเป็นสีชมพูมาแบบนี้แล้วนะครับผมทุกท่าน สำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับผมทุกท่านนี่ เอากอนี้ไปเลยละกันนะครับผมหรือว่าท่านใดอยาก ซื้อไปตั้งคู่กันนะครับผมท่าน ฟอร์มใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับ2กระถางนี้นะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีใบใหญ่อย่าง เช่นบอนสีพญาพันทองนะครับผมสำหรับ บอนสีพญาพันทองนั้นนะครับผม มันจะมีความพิเศษตรงที่ จะเป็นไม้ใบใหญ่มากๆเลยนะครับผมถ้าเลี้ยงแบบสมบูรณ์นะครับผมหรือว่าเลี้ยงแบบ เต็มฟอร์มจริงๆนะครับผมใบเขาจะมีขนาดถึง 2-3 ฝ่ามือเลยนะครับผมอันนี้ ก็ถือว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับ ใบของเขาแต่ละใบนะครับผมตอนนี้นะครับล้นฝ่ามือเลยนะครับผมจะเป็น เหมือนพานนะครับผมทุกท่านจะเป็นใบยกขึ้นแบบนี้นะครับผมบอนสีพญาพานทองนะครับผมเป็น บอนที่น่าสะสมนะครับผมชื่อเพาะนะครับผม แล้วสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนต้นค่อนข้างที่จะหลายและก็ได้ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงเลยนะครับ สำหรับฟอร์มของเขานะครับผมความสูงประมาณ50กว่าเซนเลยนะครับผมอันนี้จำนวนต้นก็ค่อนข้างที่จะหลายนะครับประมาณ10กว่าต้นแถมหน่อกำลังงอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมหน่อที่กำลังงอกขึ้นนี่ก็ประมาณ 4-5 ต้นแล้วนะครับผมท่านที่ผม ดูด้วยตาเปล่านะครับผมอยู่ใต้ดินอีกต่างหากนะครับผมท่าน นี่ได้10กว่าต้นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่ง ไม้ลักษณะนี้จะเป็นไม้ที่หัวใหญ่เพราะว่ามีการแตกกอแตกหน่อขึ้นต่อเนื่องนะครับสำหรับบอนสีพญาพานทองกระถางนี้นะครับเป็นต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมจะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบ ไม้พื้นใบแดงๆใบใหญ่ๆนะครับผมวันนี้มีมาแบ่งอยู่2กระถางนะครับผมสำหรับอีกกระถางนึงนั้นนะครับผมจะเป็นไส้ขนาดที่ เล็กกว่ากระถางนี้นะครับผมแต่ว่าราคาก็จะถูกกว่านะครับ กรณีเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูบอนสีพญาพานทองอีกกระถางนึงนั้นนะครับผม เผื่อท่านใดอยากได้บอนสีฮกหลงไซส์ใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับ ฟอร์มพอๆกับบอนสีพญาพานทองเลยนะครับผมซึ่งกระถางนี้นะครับผมเป็นกอใหญ่กอสูงดีมากๆเลยนะครับผมกัดสีชมพูประมาณนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมกัด สีชมพูเกือบทุกใบเลยนะครับผมกระถางนี้ มีอยู่10กว่าต้นนะครับผมฟอร์มใกล้เคียงกับบอนสีพญาพานทองจะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับผมท่านได้ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ครับส่วนลำต้นของเขานะครับผมมีการงอกยอดขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับผมก็แน่นมากๆเลยนะครับ อันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบไม้ฟอร์มใหญ่ๆนะครับผมไปตั้ง จะโดดเด่นเลยนะครับผมมาต่อกันที่ บอนสีพญาพานทองกอนู้นนะครับผม สำหรับบอนสีพญาพานทองกระถางนี้นะครับ เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าจะโบใหญ่ไซส์อลังการเหมือนกอละ650นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมทุกท่านมาดูหน้าใบของเขานะครับสำหรับการกัดสีของเขานั้นค่อนข้างที่จะแดงสดดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผม มีประมาณ10กว่าต้นนะครับผมทุกท่าน เอาเป็นว่าให้ราคาพิเศษไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับมีประมาณ10กว่าต้นมีหนอ มีหัวนะครับผม สำหรับบอนสีพญาพานทองกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับผม นี่ครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์พอๆกันนะครับผมแต่ว่าท่านใดอยากได้ไซส์อลังการเอากอละ650ไปนะครับผมเพราะว่าใบเขาใหญ่มากๆเลยนะครับผม หรือว่าท่านใดอยากได้ไม้ป้ายอย่างเช่นบอนสีชายชลนะครับผมสำหรับบอนสีชายชลกระถางนี้นะครับผม มีความพิเศษตรงที่เขาได้หลายต้นนะครับผมท่าน นี่ครับแล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมท่านเพราะว่าเป็นไม้ที่ใบแข็งนะครับผมท่าน เป็นฟอร์มแบบเตี้ยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมมี 7-8 ต้นนะครับผมแล้วหน่อที่ 9กำลังงอกขึ้นด้วยนะครับ สำหรับต้นที่9นะครับผมกำลังงอกหน่อขึ้นนะครับผมเดี๋ยวซูมกล้องให้ดูนะครับผมเพิ่มอีกเป็น9ต้นนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมมาดูคลิปนี้นะครับผมจะให้ราคาพิเศษไปอยู่ที่700รวมส่งแล้วกันนะครับผมท่านใดทักมาก่อนนะครับผมมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมปกติ นะครับบอนสีชายชนนี้นะครับผมถ้า เป็นโกใหญ่ขนาดนี้นะครับผมจะมีราคาสูงกว่านี้นะครับผมท่านอันนี้ตกต้นละไม่ถึง100นะครับผมท่าน เอาไปเลี้ยงต่อนะครับผมท่านเป็นบอนที่สามารถที่จะไปตั้งไปเลี้ยงนอกตู้ได้ดีอีกหนึ่งชนิดนะครับผมเพราะว่าเป็นบอนโบราณค่อนข้างที่จะแข็งแรงนั่นเองนะครับผมทุกท่านอันนี้ท่านใดที่ชอบกระถางไหนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม หรือว่าท่านใดนะครับผมอยากได้ บอนสีฮกหลงนะครับผมที่กัดสี แบบออกเป็นลายไทยแบบนี้นะครับผมทุกท่านเพราะว่า จะกัดสีเป็น ธรรมชาตินะครับผมทุกท่านจะกัดสีออกเป็นลายๆขอบๆออกข้างๆนะครับผมกอนี้เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบบอนสีฮกหลงนะครับผมที่ ไล่กัดสีมาแบบนี้นะครับผมนี่ครับบางท่านก็ชอบแบบนี้นะครับผมเพราะว่า เขาจะขึ้นขอบเหมือนลายไทยนะครับผมท่านสังเกตดีๆนะครับผม นี่ตรงขอบข้างเขานะครับผมเขาจะไล่กัดเป็นสีเขียวแทรกแบบนี้นะครับผม นี่ครับอันนี้ ถ้าท่านใดชอบลายแบบธรรมชาติของเขานะครับผมท่านที่กำลังไล่กัดสีมามีสีเขียวแซมแบบนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมมีความพิเศษตรงที่เขาได้หลายต้นนะครับผมท่านนี่ครับ จำนวนต้นเยอะมากๆเลยนะครับผมประมาณ20ต้นได้นะครับผม เพราะว่ามีหน่องอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมท่านนี่ครับเป็นกลแน่นเป็นบอนที่มีหัวนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับผม นี่ครับ สวยนะครับผมกอนี้นะครับผม เพราะว่า เป็นต้นที่ กัดสียังไม่หมดก็จริงนะครับผมแต่ว่าลายเขาสวยมากๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าท่านใดชอบกอสูงกอใหญ่สีชมพูนะครับผมเอากอใหญ่ข้างหลังนี้ไปนะครับผมแต่ว่าท่านใด ชอบ ที่ยังไล่กัดสีไม่หมดจำนวนต้นหลายๆนะครับผมเอากอนี้นะครับผมราคา600นี้เป็นราคาที่รวมส่งแล้วนะครับผมอันนี้ จะส่งตะกร้าให้แบบอย่างดีเลยนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับผมมาดูคลิปนี้นะครับผมให้ราคาพิเศษค่อนข้างที่จะหลายกระถางนะครับผมเอาเป็นว่ากวนอิม ที่เป็นใบแผลงๆจะเป็นปีกนางฟ้ากระถางนี้เอาเป็นว่า เอาอยู่ที่500รวมส่งแล้วกันนะครับผมแต่ว่าสวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับกอนี้เพราะว่าได้จำนวนต้นหลายนะครับผมท่านประมาณ10กว่าต้นนะครับผมเป็นก้อนเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่มีการงอกยอดขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่ สนใจบอนสีนะครับผมติดต่อมาได้ที่ 0825698645 นะครับผม สำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับผมมี คนคอมเมนต์มาอยู่นะครับผมว่าสนใจนะครับผมแต่ว่าบ่ได้ติดต่อมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงขายอีกสักรอบนึงนะครับผมเพื่อเป็นการปิดคลิปนะครับผม กอละ500รวมส่งนะครับผมทุกท่านโอ้สวยนะครับผมต้นนี้นะครับเพราะว่าเป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผมทุกท่าน มีประมาณ10ต้นนะครับผมสำหรับกระถางนี้ก็ถือว่าเป็นต้นค่อนข้างที่จะสวยอีกกระถางหนึ่งทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามองไปนั้นเป็นสีชมพูเกือบทุกใบเลยนะครับผม นี่เอาไปตั้งคู่กันกับบอนสีกวนอิมกระถางนี้ได้เลยนะครับผมราคาเท่ากันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ช่วยอุดหนุนและมากดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมชอบกระถางไหนโปรดติดต่อมาได้ที่ 0825698645 ยินดีจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ